เราโดนสัมอะไรบ้าง กรรมการนั่งอยู่แบบเหมือนในหนังเคยเห็นซีรีส์ปะคือรู้สึกออกมาจากห้องสามแล้วมันน้อยมาก อาจารย์เป็นคนที่ดุที่สุดนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Barry Bright ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะทุกคนตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ในคลิปที่แล้วใครได้ดูแล้วบ้าง เราได้เปิดประสบการณ์เกี่ยวกับการเข้าคณะเภสัชศาสตร์รอบพอร์ตไปนะคะ ก็เปิดพอร์ตละเอียดยิบไปแล้ว วันนี้ก็จะมาบอกประสบการณ์ต่ออีกว่าเราโดนสัมอะไรบ้าง ที่เรายื่นพอร์ตไปทั้งสามที่แล้วก็ติดแบบปังๆนั่นเองค่ะ แต่กว่าจะได้มานั้นจะบอกทุกคนว่า หนักหน่วงอยู่พอควรคำถามแต่ละที่คือใช้ได้เลยเนาะเริ่มจากที่แรกนะคะ เราไปสัมของบูรพาที่แรกเลยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเนาะพอเราเข้าไปใช่ไหม เราก็ต้องเตรียมเอกสารให้ครบทุกคนคือเอกสารที่เขาบอกมาว่าเราต้องเอาอะไรมาบ้าง อ่านดีๆนะคะทุกคนเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเตรียมหน้างานค่ะเราก็จะยื่นเอกสารตรงจุดแรกเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าไปรอในห้องรับรองที่เขามีเพื่อรอเรียกสัมภาษณ์ถึงคิวของเราแล้วก็เดินตามไป มันจะมีสองห้องตอนแรกอะ คือจะบอกว่าการสัมมอบูเภสัชเป็นการสัมที่แรกในชีวิต เพราะว่ายื่นติดที่แรกเลยแล้วก็แบบเออ ไปสัมที่นี่ที่แรก onsite ด้วยไม่เคยสัมออนไลน์ ในใจก็แบบคิดภาพว่าแบบเฮ้ยกรรมการนั่งอยู่แบบเหมือนในหนังเคยเห็นซีรีส์ปะในใจคิดแบบนั้นแล้วแบบขนลุกแบบเฮ้ยจะถึงคิวฉันอยู่แล้วแบบนี้ตลอดเวลางงมาก กดดันตัวเองด้วยแหละ แต่ข้อหนึ่งนะคะทุกคนคือ เราอย่าเพิ่งคิดไปเองเนาะเราทำใจให้สบายๆนะคะ แล้วก็คิดว่าเราวันนี้เรามาวันนี้คือเราพร้อมแล้ว แล้วเราก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วเราก็จะผ่านไปได้แน่นอน ทุกคนมันเอาจริงนะ การสัมภาษณ์มันไม่ได้ให้ feel เหมือนในหนังเลยพอไปเจอจริงๆอ่ะมัน relax กว่าเยอะนะทุกคน คือแบบโต๊ะใช่ไหม ตอนแรกเรานึกว่ามันจะไม่มีโต๊ะเลยด้วยซ้ำ มันจะเป็นโต๊ะและกรรมการนั่งอยู่ด้านในสองคน และเราอะอยู่ด้านนอกอะคำถามแรกที่กรรมการถามมานะคะ เขาก็จะถามว่า เออ แนะนำตัวหน่อยค่ะ อันนี้คือ basic ที่หลาย ๆ มอ หรือว่าหลาย ๆ กรรมการน่าจะถามก่อน เพราะว่าเขาอยากที่จะรู้จักเรานั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็แนะนำตัวให้เป็นเอกลักษณ์ในแบบของเรานะคะ ก็จะบอก trick ของเราคือ เราวิธีการแนะนำตัวของเรานะคะ เราจะแนะนำชื่อสกุล แล้วก็โรงเรียนที่เราศึกษาโครงการห้องเรียนพิเศษของเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ความสามารถพิเศษของเรา เราจะได้ทำให้ตัวเราดูโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็จะเพิ่มไปว่าแบบหนูมีความสามารถหลากหลายค่ะ โดยจะโดดเด่นทางด้านวาทศิลป์ด้านการพูด อ่ะเราก็จะแนะนำตัวไปแบบนี้ของเราไปนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วคือพอทุกครั้งที่เราแนะนำตัวเสร็จกรรมการเขาจะสนใจแล้วว่าเฮ้ยความสามารถพิเศษของเราน่าสนใจมากๆ อันนี้คือทริคหนึ่งที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มันจะทำให้ตัวเราโดดเด่นขึ้นมาจะแอบบอกว่า <laughs> คืนนี้กังวลหนักสนามแรกด้วย เราทำการบ้านละเอียดยิบนะคะ อ่าน
ตั้งแต่ประวัติดั้งเดิม อ่านทั้งหมดทุกคนสีประจำคณะ คณบดีชื่ออะไร คณะนี้จัดตั้งปีไหน
คือละเอียดขนาดนั้นเลยทุกคน พูดง่ายๆคือเราอ่านทั้งประวัติคณะมาเลย แต่สรุปคือความจริงไม่โดนเลยนะคะ แต่ที่จริงอ่ะ การอ่านแบบนั้นมา มันก็ทำให้เราอุ่นใจแล้วก็ทำให้ safe เผื่อโดนนะทุกคนมอบูรพาคำถามที่จะโดนหลักๆนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเมือง การเมืองเลยนี่คืองง งงมากว่าทำไมอาจารย์ถึงถามการเมือง แต่เขาน่าจะอยากรู้ทัศนคติของเรา เพราะว่าสมัยนี้ประเด็นด้านการเมืองเข้ามาถกเถียงกันเยอะเนาะ แล้วก็คำถามที่เราดูถามว่าถ้าเรามีเพื่อนอิสลามเนี่ย จะมีการเหยียดไหมที่โรงเรียนอยู่กันได้หรือเปล่ากับเขา เขาก็จะถามว่าคิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ คิดว่าเขาพร้อมทำงานไหม คือคือมันมันมาถกเถียงเรื่องรัฐบาลอ่ะทุกคน ก็เลยนอยแล้วก็บอกว่าบิตคอยคิดยังไงกับบิตคอยคะ เงินที่รัฐบาลจะแจกเนี่ย เราคิดเห็นยังไง คือภาพรวมอ่ะพูดง่ายของบูรพาสัมการเมืองค่ะทุกคน แต่ก็ตอบเท่าที่ตอบได้นะคะ แล้วก็ตอบให้มันสวยงาม และที่สำคัญเราต้องมี eye contact กับกรรมการนะคะ เวลาเราตอบ แล้วเราก็ต้องยิ้ม รอยยิ้มคือสิ่งสำคัญทุกคน นี่คือคีย์ลัดพิชิตใจกรรมการนะคะ เรามาต่อกันที่มออุบลดีกว่านะคะ เพราะว่าเราไปสามเป็นอันดับสองของเภสัชค่ะ แต่จะบอกว่าการเดินทางของเราอุบลมีสนามบินเนาะ แต่นี่ไปหลายที่ก็เลยขับรถค่ะ สุราษฎร์ go to อุบลสองวันเต็มๆทุกคน แล้วเนี่ยจะบอกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วก็ขอบคุณมออุบลจริงๆที่แบบให้โอกาสเด็กคนนี้มออุบลอะรับสามห้าอ่ะรับสามห้าเลขสามร้อยห้าสิบก็เออลอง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 ดู สรุปรับสิบห้าสามร้อยห้าสิบหนึ่งต่อสิบทุกคนตอนแรกใจมันแป้ว แต่ตอนนั้นคือ plan มาแล้ว แล้วคือวันถัดไปอ่ะกำลังจะเดินทาง แล้วเราอ่ะมารู้ความจริงว่ามันรับแค่สิบห้าคือก่อนเดินทาง แล้วมันก็เปลี่ยนแผนไม่ได้ แต่เราอ่ะก็คิดว่าเราไปถือว่าเราไม่ทิ้งโอกาสทุกคน เราไม่ควรจะทิ้งโอกาสตัวเอง ถึงแม้ว่าโอกาสมันจะน้อย แต่ถ้าเราได้ทำมาและทำเต็มที่โอกาสถึงแม้จะน้อยตรงนั้นอ่ะก็อาจจะเป็นของเรานะคะทุกคน อุบลกรรมการสามสองคนเหมือนเดิม แต่เขาอ่ะมีทั้งหมดน่าจะสี่ห้องนะทุกคน เขาก็จะเรียกสามเข้าไป แล้วแต่ห้องว่าง ถ้าห้องไหนออกมาก่อน คนถัดไปที่รอคิวก็จะได้เข้าห้องนั้น เราอะได้เข้าห้องหนึ่ง ห้องในสุด รู้สึกโชคดีเพราะกรรมการดูหน้าตาใจดีทุกคน เออ กรรมการดูซอฟต์พอเราเข้าไปเราเห็นหน้ากรรมการและยิ้มค่ะ ยิ้มก่อนเลย น่ารักมาก เป็นกรรมการผู้ชายกับกรรมการผู้หญิงนะคะ สองคนแล้วเขาก็จะถามเราแบบโอเคนั่งเรานั่งบนโต๊ะ แต่จะบอกว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอะใจมันแป้วก่อนทุกคน เพราะว่าคนที่เขารอสัมถัดจากเราอะเขารู้จักเพื่อนคนนึงเขาเพิ่งเดินออกมาจากห้องสามเลยทุกคน แล้วเขาอะเพื่อนเขาเขาเรียกใช่ไหมแล้วเพื่อนเขาก็มา เขาก็ถามว่าแบบโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ย เพื่อนเขาก็บอกว่ามียาตั้งอยู่บนโต๊ะ นี่คือ เห็นภาพปะภาพคือขาวดำเลยปึ้ง ถามคำถามกับยานี่จะคือชิปและคือคือเกินคาดทุกที่ที่ไปสามค่ะไม่เป็นไรหรอก เออ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต เดี๋ยวถ้าเรามันจะได้ก็ต้องได้สิอะพอเข้าไปมียาอยู่บนโต๊ะจริงๆค่ะทุกคน คือใจมันแป้วแต่เราอย่าเรายิ้มสู้อันดับแรกเหมือนเดิมแนะนำตัวเนาะแล้วก็งัดออกมาเลยค่ะ เขาก็มาสนใจว่า เออ เราพูดเก่ง เราทำงานเกี่ยวกับยังไงก็ได้คุยในด้านความสามารถพิเศษของเราก่อนที่จะเริ่มในพอร์ตด้วย ก็บอกด้วยนะคะว่าดิฉันทำ YouTube ทุกคน ก็เลยพูดเก่ง กรรมการเขาเลยเอ้ยทำ YouTube ด้วยเหรอ น่าสนใจมากอะไรแบบเนี้ย พอเราแนะนำตัวเสร็จใช่ไหม เขาก็จะดูพอร์ต แต่ที่เนี่ยเราเตรียมพอร์ตไปอันเดียว แต่กรรมการครูน่ารักมาก ดูพอร์ตละเอียดมากแบบ คือสลับกันดูอะภูมิใจ ก็ถามโครงงานแบบเล่าโครงงานหน่อย แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะ โครงงานของเราทำอะไรยังไง แล้วก็ถามว่าทำไมต้องอุบล มอ ก็มีนี่เภสัชทำไมไม่เลือก และทีเนี้ยในพอร์ตของเราอ่ะ ก็จะมีพวกแบบสายสุขภาพที่เราไปเข้าร่วมแข่งขันมาหรือว่าเข้าอบรมมาเนาะ แล้วก็ได้โดนเรื่องโปสเตอร์ที่เราไปแข่งรณรงค์ เอช พี วี มาเนาะ ตรงนั้นก็โดนถามเกี่ยวกับ เอช พี วี ถามว่าแบบ เอช พี วี เนี่ยฉีดทำไม ดูยังไงว่าเราต้องฉีด อันเนี้ยในใจคิดแล้วว่า คือมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าควรจะตอบให้ดูมีความรู้ แล้วเราก็รู้จัก เพราะเราก็ศึกษามาตอนช่วงที่ทำอยู่ว่าแบบข้อมูลมันเป็นยังไงในการทำโปสเตอร์อย่างนั้นนะคะ ก็เลยตอบได้ ก็เลยรอดตัวไป เอฟเฟกต์เป็นยังไงสำหรับการฉีดวัคซีน เอช พี วี เราควรจะใช้อะไรพิจารณาว่าเราควรฉีดไหม แล้วก็ถามว่าเราได้ฉีดหรือเปล่า แล้วก็จากนั้นอะยาเข้าแล้วค่ะ ยาอยู่บนโต๊ะสองตัว เขาก็จะให้เลือกยามาตอบคำถาม แต่ก่อนหน้านั้นอะ อาจารย์ก็บอกว่าอ่ะเห็นยาบนโต๊ะใช่ไหม รู้จักตัวไหนบ้าง คือมันตัวฝั่งนี้อ่ะเขาจะเป็นยาเม็ดแผงเลยนะ แล้วก็เขียนว่ายาลดกรดตัวใหญ่มาก คือยาลดกรด คืออันนี้ก็แบบรู้จักตัวนี้ค่ะ เพราะอีกตัวเนี่ยชื่อแปลกทุกคน ชื่อมันแปลก แล้วคือเราจะไม่เห็นเลยถ้าเราไม่มองดีๆว่ามันคือยาพารา แต่คืออีนี่ตัวใหญ่มาก ยาลดกรด ก็เลยรู้จักตัวนี้ค่ะ ยาลดกรด แล้วกรรมการก็เหมือนแกน่าจะใจดีช่วยนิดนึงนะ แกก็บอกว่า แล้วอีกตัวนึงอะไม่รู้จักหรอ เราก็ปึ๊บหันไปแต่ด้วยความตาเหี่ยว ตาเหี่ยวเลยนะคะ ก็เห็นว่ามันเขียนว่าพาราเซตามอล แบบเล็กเล็กอยู่ด้านใต้ยี่ห้อมันที่ชื่อแบบแปลกอะทุกคน แล้วก็แบบอ๋อรู้จักค่ะยาพารา แล้วก็บอกแล้วถ้าเลือกตัวนึงมาตอบคำถามจะเลือกตัวไหน แน่นอนค่ะ พาราสิคะทุกคน เพราะว่ามันใกล้ตัวถูกปะอ่ะก็เลือกพารามาตอบคำถาม กรรมการก็ถามก่อนว่า เราอะเลือกเข้าร้านยา เราเลือกจากอะไรดูจากอะไรในการเข้าร้านยาร้านนั้น อ่า ทีนี้มันก็แบบเชิงให้เราวิเคราะห์ให้เราแบบพูดความคิดของเราออกมาว่าเราเลือกยังไงเวลาเข้าร้านยา แล้วเขาอาจารย์ผู้หญิงก็ถามเราว่ารู้จักร้านยาคุณภาพไหม เขาก็ถามต่อว่ายาที่เราเลือกเนี่ย เราเลือกพาราใช่ไหม หาซื้อได้จากที่ไหน เราตอบไปเลยว่าเซเว่นนะคะทุกคนคือใกล้ตัวเซเว่นแล้วก็ร้านยาทั่วไป แล้วอาจารย์ก็ถามว่าแล้วทำไมเซเว่นถึงมียาขายโดยที่ไม่มีเภสัช แล้วอาจารย์ก็ถามว่ายาที่เราเลือกเนี่ยกินกี่เม็ดเราตอบไปว่ากินหนึ่งเม็ดค่ะดูอาการ แล้วอาจารย์ก็ถามว่าแล้วต้องกินอีกไหมก็บอกกินทุกสี่ชั่วโมง กินสองเม็ดได้หรือเปล่า จากนั้นพอเสร็จเกี่ยวกับเรื่องยาใช่ไหมอาจารย์ก็จะบอกว่ามีคำถามจะถามอาจารย์ไหม เออใช่คำว่าคำถามจะถามอาจารย์ไหมอ่ะจะโดนทุกมอเลยนะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะเตรียมคำถามที่อยากจะถามมหาวิทยาลัยนั้นไปด้วยก็ดีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการสัมภาษณ์เภสัชที่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือมอนมอนเรศวรนั่นเองค่ะ ก็คือตอนนั้นมันเป็นที่สุดท้ายเลยเว้ยที่เราจะแบบปิดการสัมภาษณ์ในรอบหนึ่ง และที่เนี่ยในกำหนดการอ่ะเขาเขียนไว้เลยว่าเราจะต้องเขียน essay นะคะ แล้วในใจก็คือเฮ้ยเขียน essay คือภาษาอังกฤษหรือเปล่าวะต้องเตรียมไปยังไง แต่จะบอกว่าการสัมที่มอนอรู้สึกแบบดีมากๆเนาะคือภาพภาพรวมโดยรวมของการไปสัมในวันนั้น เพราะว่าเป็นที่เดียวที่เราไปสัมแล้วแบบอาจารย์ที่คณะหรือว่าระบบจัดการของเขาเขาให้รุ่นพี่ที่คณะมาดูแลน้อง มาคุยให้น้องแบบรู้สึกผ่อนคลายหรือว่ามาคุยเล่นกับน้องว่าแบบเออไม่ต้องเครียดนะอะไรแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายใจขึ้นอ่ะทุกคนเป็นการสัมที่รู้สึกชิลที่สุด เพราะว่าห้องรับรองอะไรแบบเนี้ยคืออาจารย์ที่เขามาคอยอยู่ด้วยเขาก็ไม่ได้ดูดุเลยนะ แล้วก็รุ่นพี่ก็แบบชวนคุยอยู่ตลอด เปิดเพลงให้ฟังน้องอยากฟังเพลงอะไรมีแบบนี้เลยนะ ก็น่ารักดี แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่แบบมาคุยด้วยในวันนั้น เริ่มกันที่ essay นะคะสัมมนจะบอกว่านี่คือหนึ่งคนที่ตามหาการเปิดประสบการณ์บอกเล่าสัมภาษณ์มนจากรุ่นพี่ ซึ่งไม่มีเลยใน YouTube งงมาก คือมีของที่มหาลัยที่เขาทำกันเอง แต่ก็แบบตรงสัมตรงเขียน essay คือไม่มีใครมาบอกเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นของเราที่จะมาแชร์ทุกคนจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับรุ่นน้องในปีถัดไปแน่นอนทุกคนกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจจะได้มีแรงมาตัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะมอนอเขียน essay เราก็จะได้เป็น ข่าวมาอ่านนะคะ ซึ่งแต่ละคนจะได้ต่างกัน เราได้ชุดที่สามมั้งน่าจะได้ข่าวที่สาม ซึ่งข่าวเนี้ยมันจะเกี่ยวกับเภสัชจ่ายยาให้คนไข้ผิดเนาะ เนื้อเรื่องประมาณนั้น แล้วคำถามพอข่าวอ่ะ มันจะเป็นข่าวให้อ่านสองหน้าใช่ไหม แล้วหน้าถัดไปก็จะเป็นคำถามคำถาม แล้วก็ให้เราเขียน essay ตอบคำถามพูดง่ายการเขียน essay คือก็คือตอบคำถามที่เราได้อ่านจากข่าวนั่นแหละค่ะทุกคน ถามว่าสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ในข่าวน่ะ คืออะไรในความคิดของเราเนาะ แล้วเราอ่ะจะทำยังไงให้เหตุการณ์นั้นน่ะไม่เกิดขึ้นอีก ก็ในข้อที่สองนะคะ เขาก็ถามว่าเหตุการณ์จากข่าวที่เราอ่านเนี่ย มันทำให้ความคิดของเราหรือว่าความต้องการที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เปลี่ยนไปไหม อาจารย์บอกว่าการเขียน essay ในครั้งนี้ไม่ได้มีผลต่อการสัมภาษณ์ เขาแค่อยากดูทัศนคติเฉยๆ ก็ส่งไปใช่ไหมคะ ทีนี้ความดวงใดๆ การสัมที่มอนอ สามคนสุดท้ายค่ะ ได้คิวสุดท้ายสุดท้ายแบบแยกห้องสามเป็นสามห้อง ห้องละสิบเอ็ด คนสุดท้ายคือเสร็จทั้งสามห้องแล้วอะนี่ยังไม่ นี่ยังไม่ได้สามเลยอะเสร็จทั้งสองห้องก่อนหน้าแล้วนี่ยังไม่ได้สามเลย คือแบบรอแล้วรออีก เพื่อนโรงเรียนเดียวกันอะเขาสามคนที่สิบห้องเดียวกับเรา แล้วแล้วเราก็คุยกันว่าแบบเออเนี่ย ถ้าสมมติเขาออกมาแล้วอ่ะเขาจะมารีวิวให้เรานะ เอ้ย แต่แบบเขาออกมาก็คือเขาก็อยู่หน้าห้องที่เรากำลังจะเข้าไปต่อจากเขาอะเขาบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วยๆกัน ทีนี้รอนานมากได้สัมประมาณบ่ายโมงมั้งทุกคน การสัมนานแสดงว่าอาจารย์เขาน่าจะจี้ได้คุยกับพี่เขาแป๊บนึงเพื่อนก็ออกมา และทุกคนเชื่อไหมเพื่อนออกมาที่บอกว่าจะมารีวิวอะเพื่อนหน้าซีดมาก เพื่อนหน้าซีดมาก แล้วเพื่อนก็บอกว่าอาจารย์โหดมาก อาจารย์ดุ แล้วก็แบบเฮ้ยในใจคือแบบฮะฉันคือคิวต่อไปเพื่อนรีวิวว่าอาจารย์ดุ แล้วคือคำถามที่ปกติที่บอกว่าต้องเตรียมคำถามไปอ่ะ เพื่อนบอกว่าอาจารย์บอกให้ถามคำถามมา เพื่อนถามคำถามแรกไป แล้วจากนั้นอาจารย์ก็บอกว่าขอคำถามที่เกี่ยวกับการเรียนนะคะ เราก็แบบไม่เป็นไร ฟังรีวิวแล้วใจแป้ว ก็สู้โอเคให้เพื่อนนั่ง เราเข้าไปต่อ ทริคเหมือนเดิมค่ะ ยิ้มชนะใจ อึ้งคือทุกที่สองสองตอนหนึ่งกรรมการสองเด็กหนึ่งนี้หนึ่งตอนหนึ่งยิ้มไว้ก่อนทุกคน คืออาจารย์ยิ่งดุยิ่งต้องยิ้มบอกเลย ไฮไลท์ของดิฉันคือการแนะนำตัวว่าดิฉันพูดเก่งและทำ YouTube แต่ที่นี่ไม่ให้แนะนำตัวค่ะ เข้าเรื่องเลย เล่าโครงงาน เป็นยังไง อาจารย์ก็พอเล่าเสร็จปุ๊บ เราอะพยายามเล่าให้ละเอียด เพราะเรารู้ว่าอาจารย์น่าจะจี้ถ้าตรงไหนเราเล่าไม่ละเอียด ข้อที่สองอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยอ่าน เอ สี่ ของเรากระดาษที่เราเขียนส่งไปในตอนแรกอยู่ข้างอาจารย์ แล้วอาจารย์ก็บอกว่ารู้ได้ไง ข้อมูลที่เราเขียนมารู้ได้ไงว่าแบบมอมีชื่อเสียงหรือว่าหลักสูตรดีรู้จากไหน แล้วก็บอกว่าเราอะดูคลิปรีวิวมา ว่าแบบมอเป็นมอที่ดีแล้วก็อ่านกระทู้มา รุ่นพี่ก็บอกว่าบรรยากาศดีค่ะ แล้วก็อาจารย์น่ารัก รุ่นพี่เป็นกันเอง และทีเนี้ยเธอเชื่อปะ จุดพีคของการสัมที่มอนอคือ อาจารย์บอกว่า อาจารย์น่ารักตรงไหนคะ น้ำตาคอเบ้า จะบอกว่ามันแบบ มันเริ่มมาแหละ บรรยากาศนี้มันเริ่มมาแหละ แต่ยังยิ้มอยู่ อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เป็นคนที่ดุที่สุดนะคะ นี่ก็ ดุจริงค่ะ แต่นี่สู้ยิ้มนะคะ ก็ผ่านไปได้ค่ะทุกคนไม่เป็นไร เราเข้าถ้ำเสือมาแล้วเราก็ต้องสู้จนสุดนะคะ อาจารย์ก็ถามต่อว่าแบบ เออได้ฝึกงานมาไหมเล่าให้ฟังหน่อย ฝึกมาก็เล่าไปเลย สิ่งเราฝึกมาเป็นยังไง เล่าให้ละเอียดนะคะ จะได้ไม่โดนจี้ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ โดนรีวิวมาแล้ว อาจารย์ถามว่าถามคำถามอาจารย์มาค่ะ นี่ก็ เตรียมไปแค่คำถามเดียวเสมอมา อาจารย์ก็ตอบให้ฟังแบบปกติเนี่ยแหละแล้วก็ยิ้มแล้วก็รับฟังแล้ว eye contact ค่ะ ถ้าอาจารย์โหดยิ่งจะต้องจ้องตานะทุกคน คือต้องสบตาแล้วก็ยิ้มให้แก อาจารย์ก็บอกว่า ถามมาอีกสักข้อ ตึ๊บไปเลยค่ะ แล้วทำยังไงดี ไม่ได้เตรียม แต่ตอนนั้นไหวพริบมันดีอยู่ ก็ถามไปว่าแบบ เอออาจารย์คิดว่าในปีไหนในการเรียนเภสัชทั้งหมดหกปี ควรจะรับมือมากที่สุดคะ ควรจะรับมือกับการเรียนมากที่สุด แล้วอาจารย์ก็ตอบมาแบบหลักสูตรการเรียนเลยนะทุกคน ตอนนั้นก็คือในใจคิดว่าโอ้ในที่สุด ฉันก็รอดจากการตั้งคำถาม คือตั้งคำถามได้ดี แล้วก็ผ่านไปได้ก็รับฟังอาจารย์ แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บ อาจารย์ก็คอมเมนต์เราว่าแบบฟังจากการพูดแล้วเรามีความเป็นผู้นำนะ แล้วก็พูดจาฉะฉาน แล้วก็แบบเออยิ้มแบบแกว่าเฮ้ยขอบคุณค่ะ แล้วอาจารย์ก็เอาพอร์ตที่เราเตรียมมาอีกทีทั้งที่แกมีอยู่บนโต๊ะแล้วอะเอาพอร์ตมาดูอีกทีแล้วแบบเออเอามาดูหน่อยซิแล้วแกก็อ่านอีกรอบนึง แล้วเห็นหน้าแรกเราเขียนไปว่างานอดิเรกของเราคือการถ่าย YouTube เราก็เลยได้เล่าในจุดที่มันควรจะเป็นไฮไลท์ตั้งแต่แรกสำหรับการแนะนำตัวได้มาพูดปิดท้ายทุกคน ตอนท้ายอาจารย์ก็คือน่ารักนะทุกคนก็คุยสนุกปกติ พอเสร็จปุ๊บก็เงียบไปบรรยากาศนี่ก็งงว่าเสร็จหรือยัง ก็เลยถามว่าเอออาจารย์คะนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะอาจารย์บอกว่าเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เราก็โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์ก็หวัดดีเสร็จปุ๊บออกไปหน้าห้อง คือทุกคนต้องชั้นรุ่นพี่ที่อยู่หรือเพื่อนที่ที่แบบออกมาคิวก่อนหน้า ต้องรู้แบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างแบบสับนานมาก คือตอนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงๆอ่ะมันไม่รู้สึกว่าเราสัมนาน แต่เพื่อนและรุ่นพี่บอกว่าสัมนานมากๆ รู้สึกโล่งมากตอนนั้น พี่ก็บอกว่าได้ยินเราหัวเราะกับอาจารย์ดังเลย แอบเขิน ก็คือหัวเราะน่าจะเป็นตอนที่พูดถึงเรื่อง YouTube ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ผ่านมาได้แล้ว ทริคก็คือ รอยยิ้มพิฆาตชนะใจนะคะทุกคน ยิ้ม eye contact แล้วก็มีสติในการตอบคำถามนะคะ พอคำถามที่ได้มา แล้วก็คิดก่อนนะคะ เราถึงจะพูดออกไปแล้วก็ไม่ต้องรีบอย่า alert มากนะคะ ก็ควรจะแบบสุขุมนุ่มลึก ตอบดีมีไหวพริบเลิศนะคะ นั่นแหละค่ะประมาณนี้สำหรับการรีวิว สาม แบบละเอียดยิบก็หวังว่าการสัมของพี่หรือของ Barry Bright นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาศึกษาคลิปนี้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย